ก็เป็นงานต่อเนื่องจริง ๆ แล้วผมเคยเกริ่นไว้ว่า เราดูแลผู้ป่วยมะเร็งได้แล้ว
อืม
ค่ะ
แล้วก็บังเอิญว่ามันมีข้อมูลที่สอดคล้องกันว่าไอ้สิ่งที่เราใช้แก้ไข คนเป็นมะเร็งเนี่ยเราสามารถที่จะเข้ามาช่วยผู้ป่วยเอดส์ด้วย
ค่ะ
ก็เลยเกิดความรู้สึกว่าถ้าเราไม่ทำต่อมันจะเป็นบาปนะฮะ
ครับ
<laughs>
ทีนี้ก็ลงข้อมูลเบื้องต้นเราก็ทราบดีว่าผู้ที่ติดเชื้อ HIV เนี่ยจะไม่เสียชีวิตจากเชื้อ HIV
ครับ
เสียชีวิตจากโรคอื่นที่ฉวยโอกาสใน
ครับ ครับ
อืม
ยามที่เม็ดเลือดขาวมีน้อย
ใช่ครับ เพราะไอ้ HIV มันไปกิน CD4
ครับ
เจาะเข้าไป CD4 ซึ่งเป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันของร่างกายของเรา
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นก็จะติดเชื้อฉวยโอกาส เช่นเชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย
อ๋อ
เชื้อไวรัสอื่นๆนะครับ
อ่าฮะ
ปอดบวมปอดอักเสบ
นะฮะ เพราะฉะนั้นวิธีการรักษา ผู้ติดเชื้อ HIV ก็คือ ฆ่าเชื้อ HIV ให้หมด
อืม
แล้วต้องเพิ่ม CD4 ด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะปัจจุบันเนี่ยยาต้านไวรัสสามารถ
อือฮึ ครับ
ลดเชื้อ HIV ได้ แต่ไม่สามารถเพิ่ม CD4 ได้รวดเร็วนะครับเพิ่มช้าๆ
ครับ
หรือบางรายก็ไม่เพิ่มเลย
ก็แปลว่ายาที่พวกเขากินกันอยู่เนี่ย อาจจะลด HIV ได้
ครับ
อืม
แต่พวกเขาจะเจอปัญหาแทรกซ้อนบางอย่างเข้ามา
ครับ
ในขณะเดียวกันตัว CD4 ซึ่งจะเป็นตัวคอย สร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเนี่ยก็ไม่เพิ่มขึ้นด้วย
ครับ
หรือเพิ่มก็เพิ่มน้อย
ใช่ไหมคะ เพิ่มน้อยเ
ครับ
อือฮึ
พราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยมีการทดลองเพื่อจะให้เห็นว่า อาหารเสริมที่อาจารย์สร้างขึ้นมาได้เนี่ยจะช่วยเพิ่ม
ครับ
CD4 ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เวลากินเข้าไปก็ไม่มีผลข้างเคียง
อืม
ครับ
ใดๆค่ะ
ครับแล้วเราก็มั่นใจว่ามันจะไปช่วยจัดการกับไวรัสเสริมไปด้วย
ค่ะ
อ่าฮะ
นะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้โอกาสของการสร้าง CD4 เพิ่ม
ครับ
แล้วก็ลดไวรัสจนต่ำสุด
อือฮึ
มันก็เป็นได้นะฮะทีนี้
ครับ
สิ่งที่เราสำรวจ จากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ในปี 2010 ถึง 2013 เนี่ยนะครับนักวิทยาศาสตร์ที่สำรวจเรื่อง HIV เนี่ยก็พบว่าเม็ดเลือดขาวที่เชื้อ HIV มันทำลายมากที่สุด คือเม็ดเลือดขาว TH17
ครับ
นะ T helper 17 นะครับแล้วก็มีการ ศึกษาชัดเจนว่า TH17 นี่แหละคือตัวที่ควบคุมการแพร่เชื้อของ HIV นะครับ
อืม
แล้วก็มีการศึกษาต่อไปว่าถ้าร่างกายของเรามี TH17 มากพออาจจะทำหน้าที่คล้ายๆกับวัคซีนในร่างกายของเราด้วย
อือฮึ
เชื้อ HIV เข้าไปก็จะไม่ติด
ครับ
เชื้อ TH17 มันก็จะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวให้จัดการกันเองนะครับ
อืม
เมื่อเป็นเช่นนี้ TH17 ก็เป็นเม็ดเลือดขาวที่สำคัญมากนะครับ
ครับ
เราได้พัฒนาสูตรขึ้นมานะครับจากการวิจัยของเราอย่างต่อเนื่องในทาง Operation BIM นี่แหละ
ครับ
เราก็ได้สูตร LIB ขึ้นมาแล้วก็ทดสอบที่ ศูนย์เทคโนโลยีชีวการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ครับ
ภายใต้การ ควบคุมของศาสตราจารย์ดร.วัชระกสิณฤกษ์นักภูมิคุ้มกันวิทยาอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับเราก็ใช้
ครับ
LIB 4 แคปซูลต่อวันนะครับเราก็พบว่า อาสาสมัครมีสุขภาพดีขึ้นใน ใน 15 วันนะครับแล้วเพิ่ม
อือฮึ
CD4 ได้ โดย TH1 เพิ่มขึ้น 2 เท่า แล้วก็ TH17 เพิ่มขึ้น 5 เท่า
ครับ
นะครับ ระบบภูมิต้านทานก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้ประสิทธิภาพในการจัดการกับเชื้อ HIV ก็ย่อมจะเพิ่มขึ้นนะครับ และจากข้อมูลของเราเมื่อ 20-30 ปีที่แล้ว สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยคือสารที่เราสกัดได้จากมังคุด
อืม
ที่เราตั้งชื่อว่า GM1
อือฮึ
แล้วมันมีคุณสมบัติในการไประงับเอนไซม์ที่ HIV ใช้ในการแพร่ขยายตัว
อืม
เพราะฉะนั้นแคปซูลนี้มีประสิทธิภาพ 2 อย่าง
ก็คือ
ไปเพิ่มต้านทาน
ระงับอ่า
ไปเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกาย
ครับ
แล้วก็ไปจัด
แล้วก็ทำลายด้วย
ครับครับ
ทำลายตัว HIV
อืม
ครับ
ด้วย
ซึ่งสามารถจะใช้ควบคู่กับยาต้านไวรัสได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะเห็นบอกว่ามีผลการวิจัยเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ชัดเจนครับชัดเจนครับ
เออ
ทีนี้ เมื่อเรามั่นใจตรงนั้น เราก็มาดูว่าไอ้ LIV ของเราในผู้ติดเชื้อเนี่ย
ครับ
มันจะให้ผลยังไงนะครับ อาจารย์วัชระกับหมอนพรที่โรงพยาบาลแม่ออนที่เชียงใหม่ ร่วมกับคณะวิจัยอีกหลายท่านนะครับ ก็ทำการทดสอบในโครงการนี้ครับที่ชื่อเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะเพิ่ม CD4 ในผู้ติดเชื้อ HIV นะครับ แล้วก็พบว่าผู้ติดเชื้อ HIV มี CD4 เพิ่มขึ้นในเวลาเพียง 60 วันจากการใช้
อืม
4 แคปซูลต่อวัน
อ๋อ
ครับ
อือฮึ
นะครับ ก็เป็นความหวังนะฮะ
ครับ
ก็เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราพบ เมื่อผู้ที่เข้ามาทดสอบแต่ละคนมีคุณภาพชีวิตดีขึ้น
ดีขึ้น
ชัดเจน
อืม
เราก็เลยทั้งหมด
นะคะ
27 รายเนี่ยเราก็ให้เขาใช้ LI ฟรี
อ่า
แล้วก็บอกเขาว่า ฟรีตลอดไปจนกระทั่งผมไปก่อนหรือคุณไปก่อน
โอ้โห
แล้วอาจารย์ก็มาเติมที่ลพบุรีอีก
ครับ แล้วก็ก่อนที่ถึงลพบุรีครับอาจารย์ครับ
อ่า
ในโครงการคู่ขนานเนี่ยเราก็ให้ผู้ป่วยที่ติดเชื้อ HIV ที่สารภีและ ที่ดอยสะเก็ดนะครับ
ครับ
ที่ใช้ยาต้านอยู่นะฮะแล้วก็ใช้แคปซูลของเราด้วย
อืม
แล้วดูซิว่าเป็นยังไงโดยที่ไม่มีหมอควบคุมนะครับ
ค่ะ
ก็พบว่าผลข้างเคียงจากการใช้ยาต้านไวรัสหายไป
อ่า
ไม่มีนะครับ แล้วทุกคนก็มีคุณภาพชีวิตเหมือนคนปกติ
ครับ
แล้วในกลุ่มนี้มีบางคนที่ติดเชื้อฉวยโอกาส อย่างเช่นเชื้อวัณโรคปอดบวม
อืมอืม
อาการก็ดีขึ้นครับ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้น opportunistic infection นะฮะการติดเชื้อฉวยโอกาส LIV ก็ช่วยได้ครับ
ก็ช่วยได้
ทีนี้ อีกครั้งหนึ่ง เมื่อโครงการทดสอบของเราจบ
ค่ะ
กลุ่มนี้เราทำไงครับ
ก็ต้องดูแลต่อสิ APCO จะปล่อยได้ยังไง
ครับ ก็เป็น CSR ของเรานะฮะก็เป็นสิ่งที่
เอ อ
CSR ของเราก็คือว่า 25 รายเราก็สัญญากับว่า
ครับ
คุณใช้ต่อไปเถอะ
อืม
นะฮะอาจารย์พิเชษไปก่อนหรือคุณไปก่อนอีกเรื่องหนึ่ง
คือขอให้หายเถอะแต่ว่างั้นนะอ่า
ครับ ก็ขอให้ใช้ไปเรื่อยๆสุขภาพแข็งแรงไปเรื่อยๆใช้ความมั่นใจตรงนี้เราก็ไปที่บ้านแกด้านะครับซึ่งจังหวัดลพบุรี
ครับ
ซึ่งเป็นบ้านที่คาร์ลมอสบักชาวเยอรมันตั้งขึ้นมาเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วสมัยที่ HIV เพิ่งจะค้นพบมันใหม่ๆ
ครับ อืม
เด็กที่ติดเชื้อก็เป็นที่รังเกียจก็มาอยู่ภายใต้อุปถัมภ์ของบ้านแกด้านะครับ
ครับ
เราก็ไปที่บ้านแกด้าแล้วก็บอกให้บ้านแกด้าคัดดูซิว่าเด็กคนไหนที่ต้องการ ดูแลเป็นพิเศษเขาก็คัดมา 17 คน คือกลุ่มเด็กที่ติดเชื้อฉวยโอกาสแล้วนั่นเอง
อาจารย์ให้เขากินลิปเอ็ด
อืม
นะฮะ
อาจารย์ก็เอา
LIV อีก
LV ไปให้เขากินอีก
ใช่ครับใช่ครับก็ให้กินเพิ่มไปนะฮะกลุ่มนี้ก็เป็นผู้ที่ติดเชื้อราแบคทีเรียและก็มะเร็งนะครับสิ่งที่เราพบครับเราให้เขา4แคปซูลต่อวันติดต่อกันเวลา 12 เดือนนะฮะ อาการ opportunistic infection เหล่านี้
ครับ
ทุเลาลงบางรายหายไป
อืม
ที่ทุเลาลงก็คือกรณีของผู้ที่เป็นมะเร็งตับ
อืม เป็นถึงมะเร็งตับนะฮะ
เป็นถึงมะเร็งตับ
แล้ว HIV ด้วยนะ
ครับ
อ่า
ก็อาการทุเลาลงแข็งแรงมาก
โอ
นะฮะ
้
คุณขวัญใจ ผู้บริหารของบ้านแกด้าก็แปลกใจมากว่าอยู่ได้ยังไง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแต่ที่เราดีใจอย่างหนึ่งว่า อาการแทรกซ้อนของโรคฉวยโอกาสมันหายไปหรือทุเลาลงแล้วทุกรายนะฮะ
ครับ
100% นะฮะ
อืม
มี CD4 เพิ่มขึ้น
ซึ่งจากเดิมเนี่ยทานยาต้านไวรัสอย่างเดียว
ครับตอนนี้ทานตัวนี้ปุ๊บ CD4 เพิ่มขึ้นเฉลี่ยแล้ว 67.34% ซึ่งสูงมาก
โอ้
นะฮะในเวลา
โห
12 เดือนนะครับ
ซึ่งจะบอกในตลาด
ไม่มี
ยังไม่มีอาหารเสริมชนิดใดที่เพิ่ม CD4 ได้
ที่จะเพิ่มขนาดนี้นะครับเพิ่มในเวลา
อืม
12 เดือน ยังไงก็ตามครับ ก็ยังมีข้อถกเถียงกันว่า ไอ้เชื้อต้านเนี่ยมันก็จะเพิ่ม CD4 บ้าง
อืม
เราก็ไม่เถียงมันก็มีบ้างนะครับแต่มันเพิ่มช้าแต่
อ
อืม
เพื่อจะขจัดืข้อสงสัยตรงนั้นเราก็เอาเด็กที่ใช้ยาต้านไวรัสอยู่สำรวจกลับไป
ม
6 เดือน CD4 ไม่เพิ่มเลย
ครับ
อ่า
แล้วก็เราก็ให้เขาใช้ 9 แคปซูลต่อวัน นะเป็นเวลา
อ่าฮะ
3 เดือนทุกคน CD4 เพิ่มขึ้นสวยงามมาก
100%เหมือนกันฮะ
100%ในเวลาเพียง
โอ้
3 เดือน
อืม
นะเพราะฉะนั้นเราก็สรุปครับ LIV เพิ่ม CD4 ในกลุ่มผู้ติดเชื้อ HIV ที่ใช้ยาต้านไวรัสแล้วแน่นอน
ครับ
ครับนะครับตรงนี้ อีกครั้งหนึ่ง ที่บ้านแกด้า มีเด็กที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา 17 คนแต่ละคนคุณภาพชีวิตดีขึ้นไม่เจ็บไม่ไข้นะฮะ แล้วอีก 50 กว่าคนเนี่ย
จะทำยังไง
ก็ จะทำอย่างไร
เขาก็ต้องอยากได้บ้างแหละ
ก็ได้ข่าวว่ามีการไปแอบกินของเพื่อนบ้าง
อ๋อก็อยากหาย
อยากได้อยาก
<laughs> อยาก
อะอยากดี
ได้
ได้
ขึ้นอืม
ไอ้ข่าวนี้ก็มาถึงผมอะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะให้ได้มีสองมาตรฐานได้ไหมอาจารย์
ไม่ได้
ไม่ได้ในสังคมไทยต้องไม่มีสองมาตรฐาน
อืม ครับครับ
เพราะฉะนั้นเขามีกี่คนอาจารย์ก็ต้องดูแลหมด
บ้านแก ครับบ้านแกได้ก็เช่นกันครับเราก็ไปอีกครั้งหนึ่งด้วยโดยโครงการ CSR ของ APCO
ครับ
ในบ้านแกด้ามีอยู่เด็กอยู่ 70 คน เราก็สัญญากับผู้บริหารของบ้านแกด้าว่าเด็ก 70 คนเนี่ย APCO จะดูแลเขาตลอดชีวิต
โอ้โห
นะฮะ แล้วผมก็ไปพูดกับเด็กเองว่าหนูๆทั้งหลายเนี่ยจะต้องโตขึ้นนะปัจจุบันนี้ร่างกายจะไม่เจ็บไม่ไข้ละ
ครับ
แล้วก็จะโตขึ้นร่างกายแข็งแรงที่สำคัญก็คือ จะเหมือนคนปกติแล้วก็เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติเหมือนกับพวกพี่ๆเหมือนกับลุงทุกคน